รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Oh, oh. Mm. Well, I wonder, could it be? When I was dreaming about you, baby, you were dreaming of me. Call me crazy.
สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์สาธรครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนันทวันผู้หามกลาง
วันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านสำนักตะขออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาหาวิธีการลดภาวะโลกร้อนโดยการสอบถามพนักงานจากโรงเรียนบ้านสำนักตะเคาะมันจะเป็นวิธีไหน หรือเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เจอพนักงานทางโรงแล้วนะครับ เราไปสอบถามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับน้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณน้ามีวิธีช่วยลดภาวะโลกร้อนยังไงบ้างครับผม
วิธีการลดภาวะโลกร้อนของน้าคือการแยกขยะนะคะ และวิธีการแยกขยะของน้าเป็นอย่างไรบ้างพาพวกเราไปดูเลยไหมคะ ได้เลยค่ะงั้นตามน้ามาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เนี่ยขยะ
ขยะสีเหลือง เป็นขยะที่ยังใช้ได้ หรือเรียกว่าขยะรีไซเคิล หรือที่เรียกว่าขยะแห้ง ได้แก่พวกแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก เศษผ้า และอื่นๆ ซึ่งเราสามารถเลือกวัสดุที่ยังมีประโยชน์กลับมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะ ถังขยะสีเขียว เป็นขยะเศษอาหาร พืช ผัก ผลไม้ หรือเรียกว่าขยะเปียก ได้แก่เศษอาหาร พืช ผัก เปลือกผลไม้ อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายเน่าเปื่อยง่าย มีความชื้นสูงและส่งกลิ่นเหม็นได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถังขยะสีแดงหรือสีส้ม เป็นขยะที่มีพิษภัยอันตราย ซึ่งเกิดจากบ้านเรือนไว้สำหรับให้ประชาชนนำขยะที่มีพิษภัยอันตราย ซึ่งเกิดจากบ้านเรือนนำมาทิ้ง ซึ่งขยะพวกนี้ได้แก่หลอดไฟ และหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เสียแล้ว แบตเตอรี่รถยนต์ และถ่านไฟฉายที่หมดอายุ กระป๋องยาฆ่าแมลง และยาปราบศัตรูพืช ภาชนะใส่แลกเกอร์และทินเนอร์ ภาชนะใส่น้ำมันเครื่อง และน้ำมันเบรก น้ำยาทำความสะอาดสุขภัณฑ์
นะคะเพื่อที่จะลดภาวะโลกร้อนของเรานะคะ ที่เขาจะปลูกต้นไม้แทนลดภาวะโลกร้อนของเรา เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็ ต้นไม้เนี่ยก็มันก็แบบว่ายังไงล่ะ มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันมีน้อยมากแก๊สออกซิเจนก็น้อย เราก็เลยต้องปลูกต้นไม้แทนนะคะ ถ้างั้นนะว่านะพาหลานไปดีไหมคะ
ดีครับผม
งั้นเราไปกันเลยค่ะหลาน ไปเลยไปเลย
เจ๊ไหม
ที่เราก็มาถึงบ้านน้ำนี้แล้วนะ เดี๋ยวนะเรียกนี่นะนี่ มาหลานนี่ว่าอะไรเนี่ย หลานเขาอยากถามว่า โครงการที่อาสาน่ะมันเป็นยังไงเอาหลานถามมาเลยลูก
ครับผมอยากสอบถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ สร้างโครงการจิตอาสานี้ขึ้นมานะครับ
คือว่าเรามีโครงการนี้อยู่แล้วนะคะ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 คือว่าหากทุกคนบนโลก 6,000 ล้านคนปลูกต้นไม้ใหญ่คนละ1ต้นในทุกๆเดือน คนที่อยู่ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ก็จะว่าจ้างผู้ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรปลูกป่าเขตร้อนก็ได้ จะได้พื้นที่ป่าไม้ทั้งหมด 72,000 ล้านต้นในทุกๆปี จะได้ต้นไม้ 1,800 ไร่ ในทุกๆปี ถ้าหากทุกคนบนโลกนี้ปลูกต้นไม้ก็จะช่วยฟื้นฟูต้นไม้บนโลกนี้ได้เองค่ะ
โอ้รู้ขนาดนี้แล้วเราไปหาปลูกต้นไม้กันดีกว่า
ไป
ประโยชน์ของต้นไม้มีดังนี้ 1. ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจนในช่วงอากาศทำให้เราได้อากาศบริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเรา 2. ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน 3. เป็นร่มเงาบังแสงแดดทำให้เกิดความร่มรื่น 4. เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า 5. พืชผลสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารหรือยารักษาโรคได้
ไม่
6. เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเนื่องจากที่บริเวณรากที่ดูดซับน้ำและแร่ธาตุเป็นการกักเก็บน้ำไว้บริเวณผิวดิน 7. บริเวณรากของต้นไม้ที่ยึดผิวดินทำให้เกิดความแข็งแรงของบริเวณผิวดิน ป้องกันการพังทลายจากดินถล่มเนื่องจากมีรากเป็นส่วนยึดผิวดินอยู่ ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดคือการสาธิตการนำหญ้าแฝกมาประยุกต์ป้องกันการพังทลายของหน้าดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ของ ประเทศเรา 8 เป็นแนวป้องกันการเกิดน้ำท่วมเนื่องจากเมื่อเกิดสภาพที่น้ำเกิน สมดุลท่วมลงมาจากยอดเขาจะมีแนวป่าต้นไม้ช่วยชะลอความแรง จากสาเหตุการเกิดน้ำท่วม 9 ลำต้นสามารถนำมาแปรรูปทำประโยชน์ต่างๆ เช่น บ้านเรือนที่พักอาศัย สะพาน เฟอร์นิเจอร์ เรือ 10 การปลูกต้นไม้เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้อย่างหนึ่ง 11 ต้นไม้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อบรรดาสัตว์ป่า เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศวิทยาค่ะ
ทำไมนายชอบดูโทรทัศน์เครื่องใหญ่ล่ะ
เพราะว่าการดูโทรทัศน์นะครับ ดูเครื่องใหญ่ กินไฟถ้ามีโทรทัศน์เครื่องเล็กเราควรใช้เครื่องเล็กมากกว่าครับ เช่นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโทรทัศน์เครื่องใหญ่นี้ใช้กำลังไฟ 123 วัตต์ ส่วน โทรทัศน์เครื่องเล็กใช้กำลังไฟ 60 วัตต์ ถ้าเราดูโทรทัศน์เครื่องใหญ่ ก็เปรียบเสมือนเราดูโทรทัศน์สองเครื่องพร้อมกันครับ
และคุณน้ามีวิธีลดภาวะโลกร้อนยังไงอีกไหมครับ
น้าไม่มีแล้วแหละนะมีเพียงเท่านี้แหละแต่ว่าน้าได้ข่าวว่าที่บ้านน้ามีนะ แหมที่บ้านเพื่อนนะ
เราก็จะเข้าไปถามนานิดนะครับว่าทำไม ชาวบ้านนนทองถึง
บ้านน้านิดแล้วนะเดี๋ยวน้าไปเรียนน้านิดให้นะ นี่ออกมาหาหลานนี่ หลานถามน้านิดเลยว่าโครงการ ที่อาสาภาวะโลกร้อนนี่มันเป็นยังไงถามน้านิดอ้าวหลานนี่
ครับ ตอนนี้เรานะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านนานิดแล้วครับ ว่าจะถามว่า ทำไมชาวบ้านนนทองถึงได้ชอบพากันปลูกต้นไม้กันจังเลยและปัจจัยอะไรที่ทำให้ชาวบ้านนนทองหันมาปลูกต้นไม้กัน เรามาฟังจากเสียงนานิดกันเลยครับ
ค่ะก็ ถ้าหลานๆอยากรู้ก็นะก็จะบอกนะคะ ก็คือพวกเรามีโครงการนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 แล้วนะคะว่า คน
แล้วเดี๋ยวน้าไปเรียนอันนี้ให้นะ นี่
<laughs>
ออกมาหาหลานนี่เริ่ม เนี่ยหลานมาถามเนี่ยว่า โครงการจิตอาสาเป็นยังไงอาหลานถามเลยลูก
ครับ ตอนนี้เราก็ว่าจะมาสอบถามนะครับว่าทำไม ชาวบ้านโนนทองถึงได้ชอบพากันปลูกต้นไม้กันเองเลย และปัจจัยอะไรที่ทำให้ชาวบ้านโนนทองหันมาปลูกต้นไม้ เรามาฟังจากเสียง นานิกว้าว
เราก็มาถึงบ้านนานิดแล้วนะเดี๋ยวนะเล่นอันนี้ก่อนนะนี่เอามาหาหลานนี่
นี่ได้เหรอแมว
เนี่ย หลานมาถามเรื่องโครงการจิตอาสาเนี่ย ว่ามันอะไรยังไงเอาหลานถามนานิด
ว่าไงลูก
ครับพอดีว่าผมอยาก ทราบว่าปัจจัยอะไรที่ สร้างโครงการจิตอาสานี้ขึ้นมานะครับ
คือพวกเรามีโครงการนี้อยู่แล้วนะคะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 คือว่าหากทุกคนบนโลก 6,000 ล้านคนปลูกต้นไม้ใหญ่คนละ1ต้น ในทุกๆเดือนก็ ในทุกๆเดือน
Stop stop.
คือเรามีโครงการนี้อยู่แล้วนะคะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 โดย พอดีเรามีโครงการนี้อยู่นะคะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 คือว่าหากทุกคนบนโลก 6,000 ล้านคนปลูกต้นไม้ใหญ่คนละ1ต้นในทุกๆเดือน คนที่อยู่ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้จะว่าจ้างผู้ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมาปลูกป่าเขตร้อนก็ได้ ก็จะได้ป่าไม้ทั้งหมด 72,000 ล้านต้นในทุกๆปี และก็จะได้ป่าไม้ทั้งหมด ที่ปลูก180 ล้านไร่ทุกๆปีหากทุกคนบนโลก ทุกๆคนในประเทศปลูก
Wanna stay with you, wanna love with you. I'll tell you something. Listen.
조금씩 다가서 볼게. 널 위해 웃어볼게. Baby girl, oh my baby girl, yeah. 아직은 아닌 척해도 언젠간 웃어볼게. Baby girl, oh. 너도 날 원해. 두근두근 맘 설레고 자꾸 자꾸 너만 생각나. 말은 안 해도 알잖아. 너 때문인가 넌 모르는가. 난 매일 널 봐도 봐도 보고 싶어. 왜 이래 사랑이란 걸 난 몰랐던가. 이제야 알잖아. 나 고백할게 my girl. 너 지금처럼만 있어줘.
Oh my shiny girl, baby baby want you want you girl. 사랑인가 봐. Oh yeah, oh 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 yeah. Baby baby want you want you girl. 사랑하나 봐. Oh yeah, oh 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 yeah. 살며시 다가와 줄래? 날 보며 웃어줄래? Baby girl, oh my baby girl, yeah. 아직은 아니라 해도 언젠간 웃어줄래? Baby girl, oh. 내 맘 알잖아. 두근두근 맘 설레고 자꾸 자꾸 너만 생각나. 이런 넌 내 맘 알잖아. 너 때문인가 넌 모르는가. 난 매일 널 봐도 봐도 보고 싶어. 왜 이래 사랑이란 가 난 몰랐던가.